เห็นว่าเป็นสตาร์ทอัพที่มีศักยภาพทางด้านซอฟต์แวร์ สามารถมาสนับสนุนภารกิจของกฟผ.ในงานซ่อมและบำรุงรักษาได้ดี สามารถใช้งานผ่านมือถือแท็บเล็ตหรือ PC ได้ทุกที่ตามนโยบายของ Work from Anywhere สอดรับกับความต้องการของบุคลากรของกฟผ.ฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม เชื่อว่าการร่วมมือครั้งนี้สามารถที่จะต่อยอดทางธุรกิจ และสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในงานซ่อมและบำรุงรักษาของกฟผ.ได้อย่างดี และมีโอกาสต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ร่วมกัน
ได้เข้ามาร่วมงานกับ FACTORIUM นะคะ ในส่วนของการเชื่อมต่อกับระบบ ERP ในการพัฒนาและออกแบบเนี่ยเราทำงานร่วมกัน เช่นการออกแบบให้ระบบสามารถใช้งานจากอินเทอร์เน็ตได้ หรือว่าการส่งข้อมูลหากันระหว่าง FACTORIUM กับ ERP ในลักษณะ Real Time
ทางสตาร์ทอัพทาง Factorium เนี่ยมีศักยภาพที่สามารถร่วมงานกับกฟผ.ได้ จึงได้มีการทำ MOU ร่วมกัน ปัจจุบันโรงไฟฟ้าวังน้อยเป็นโรงไฟฟ้านำร่องในการใช้งาน ข้อดีของสตาร์ทอัพ Factorium นะคะ ก็เป็นสตาร์ทอัพไทย Series A ที่น่าเชื่อถือได้รับการันตีจากบริษัทชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ แล้วก็ยังได้รับการสนับสนุนจากสภาอุตสาหกรรมสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติและก็เดป้านะคะจากการทำงานร่วมกับ Factorium นะคะ ก็ถือว่า Factorium เนี่ยมีเป็นฟังก์ชันที่ครอบคลุมและคุ้มค่านะคะ แล้วก็มีการดูแลลูกค้าและผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะคะ